กันมาแล้วจริงหาวิดีโอไม่เจอไม่รู้ เก็บไว้ตรงไหนไม่รู้อ่ะ หรือลบไปแล้วหรือ หรือเปลี่ยนเครื่องแต่ว่ามันเคยมีอะจำได้อ่ะ มันเคยเห็นอยู่แวบๆหรือเป็นรูปวะ จริง ใช่ไหม เออ แต่ก็อย่าหามันเลยแพลวจริงฉันเขินว่ะ อย่าหามเลย ฉันเขินว่ะ อย่าหามันดีกว่า ใช่ไหม ตอนนั้นน่ะมีคนถ่ายแต่ว่าอย่าอย่าหามันเลยดีกว่า ให้ให้มันเป็นเรื่องของในอดีตดีกว่า แบบนี้พี่อยากดูเลย อืมพี่อยากดูเลยพี่ส้มจริง แล้วแพลวเสียงแบบ เวอร์อะ พลังเสียงแบบเวอร์แล้วหนูเสียงมันเป็ดเงี้ย จะดูเลยกลัว ทุกคนดีใจไหม หยุดแปดวันพรุ่งนี้ก็จะได้ดูเกละ พรุ่งนี้จะได้เกละ เหงากันมาแปดวัน ตอนนี้หกใบแดงนะคะทุกคนสามารถไปกันต่อได้นะคะทุกคนอย่าลืมระบบตุงฝากน้องไทยเด็กอ้วนคนนี้นะคะน้องตุตะของพี่นุ่นนะคะทุกคนอย่าลืมกำลังใจให้หนูได้ในวันพรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้เป็นงานไหว้ครูชมรมลิเก งานไหว้ครูชมรมลิเกเที่ยวนครสวรรค์นะคะทุกคนสามารถฝากระบบตุงให้กับน้องได้นะคะเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยอ้วนๆตัวนี้นะคะ อันนี้เตะพอดีไหมโอ้มันไม่น่าไม่น่าเตะค่ะ ตุงเถอะค่ะ ร้องเพลงหาลุงเหรอ ร้องเพลงอะไรเนี่ยทุกคนอยากฟังเพลงอะไร ไม่อยากฟังเพลงไหม ทุกคนร้องแล้วหนูไม่ได้ตุงนะดิ คนไปหมด